มีดีรีวิวบ้านคลิปนี้ จะพาทุกท่านมาชมบ้านสวยๆ ที่ตั้งอยู่ที่รามอินทรา 65 ซึ่งเป็นผลงานของบริษัทมีดี ได้เนรมิตบ้านในฝัน ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้าน ที่ชื่นชอบความคลาสสิก สวยงาม ยั่วๆบดๆแบบนี้ จนมาเป็นบ้านสไตล์เวนิสที่ผสมผสานความโมเดิร์นกับวัสดุที่ทันสมัย ว้าว ถึงกับต้องร้องกรี๊ดเลย
มาเริ่มที่ห้องแรกที่เป็นไฮไลท์ของบ้านกันค่ะ ห้องรับแขกนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 17 ตารางเมตร พื้นจะเป็นงานกระเบื้องยางค่ะ จบสวยๆด้วยบัวเชิงผนัง หน้าต่างส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้เนื้อแข็งค่ะ เพื่อเพิ่มความคลาสสิกของบ้าน match ด้วยความโมเดิร์นของงานประตูที่เป็นอลูมิเนียม และเมื่อวางเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งต่างๆภายในห้องนี้ ทำให้ห้องน่าอยู่และน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำก็ยังคุมโทนสีและความเก๋ไว้อยู่นะคะ โดยพื้นและผนังจะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกค่ะ ห้องน้ำมีขนาดห้องที่กว้าง และจัดวางสุขภัณฑ์ให้ใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ และมีช่องหน้าต่างให้แสงและลมเข้า อากาศจะได้ถ่ายเทได้อย่างสะดวกค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 29 ตารางเมตร งานผนังของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นงานสี color cement ค่ะ ซึ่งจะมีเทคนิคการทำที่แตกต่างจากงานผนังบ้านทั่วๆไป สี color cement นี้นะคะ จะถูกใช้ทั้งภายในและภายนอกค่ะ ทำให้บ้านมีความสวยคลาสสิกยิ่งขึ้น งานพื้นจะเป็นงานกระเบื้องยางค่ะ และความสูงจากพื้นถึงฝ้าจะอยู่ที่ 2.80 เมตร มีฝ้าหลุมเล่นระดับ ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งมากๆค่ะ งานไฟก็จะวางจุดไฟให้อย่างเหมาะสม และเป็นการวางท่อไฟแบบกริดผนังฝังท่อ เพื่อจบงานผนังให้มีความเรียบเนียนและเรียบร้อยค่ะ ถัดจากห้องนอนใหญ่มาจะเจอกับห้องนอนเล็กค่ะ เป็นห้องนอนขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป พื้นจะเป็นกระเบื้องยางเช่นเดียวกันกับห้องนอนใหญ่ค่ะ มีช่องแสงในจุดที่เหมาะสมสำหรับให้อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวก มีประตูเข้าออกไปทางเฉลียงได้ และมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ถือว่าเป็นห้องนอนที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันเลยค่ะ ออกมาจากตัวบ้านด้านข้างจะเป็นเฉลียงค่ะ ตัวพื้นจะเป็นทรายล้างสีดำและตัดด้วยกระเบื้องเซรามิก กันสาดจะเป็นหลังคาโพลีที่ยื่นออกมาและรับด้วยเสาไม้เนื้อแข็งค่ะ ริมรั้วตกแต่งด้วยต้นไทรเกาหลี ทำให้เฉลียงของบ้านหลังนี้สวยสะดุดตาและแต่ละส่วนก็เข้ากันแบบสุดๆเลยค่ะ ชั้น 2 ของบ้านจะเป็นห้องพระค่ะ ซึ่งจะมีบันไดวนขึ้นไปชั้น 2 ได้ ห้องพระนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 16 ตารางเมตร พื้นจะเป็นกระเบื้องยาง หน้าต่าง ช่องแสงจัดวางในทิศที่เหมาะสม และมีระเบียงด้านนอกสำหรับออกไปเทควิวภายนอกได้ค่ะ ซึ่งห้องพระนี้นะคะ นอกจากจะวางโต๊ะหมู่บูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถนั่งสมาธิได้อีกด้วยค่ะ หลังคาของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นหลังคาดินเผาลอนสเปนค่ะ เนื้อทำมาจากดินเหนียว สีส้มสว่างตามสไตล์ยุโรปดั้งเดิม ด้วยความโค้งของกระเบื้องทำให้รูปทรงของหลังคานะคะ มีความอ่อนช้อยบวกกับสีสันที่ทำให้ดูอบอุ่นค่ะ จึงทำให้บ้านหลังนี้สวยโดดเด่นสะดุดตาใครหลายๆคนเลยค่ะ
ราคาไม่แรงแต่ดูแพงมากจ้ะแม่ บริษัทมีดีรับสร้างบ้านจำกัด มีทั้งให้คำปรึกษา แนะนำ และโปรโมชั่นดีๆ มากมาย อยากได้บ้านดี เลือกมีดีรับสร้างบ้าน สามารถติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียตามนี้เลยนะคะ หรือสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะ